ค่ะพี่น้อง พบช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ
มีทรัพย์สินรวย
ป้าดพี่น้องมาตลาด
ล้น เห็นพ่อแม่จนจน
เขื่อนอุบลรัตน์ค่ะ
นั่งเฮียนน้อยตูบกระทอง
มาพ้อหมอลำเก่าพี่น้อง สะออน
ย่านเมียว่าสบปฏิเสธบ่รับรู้ตายายนั้นเป็นผู้ใด บ่ดูแลใจบ่ได้ เทิงบาปใหญ่ หน้าสูง เลี้ยงดูลูกกตัญญูดังสิ่งของสิดำเปลี่ยน ฉันผู้ลำอยากไปค่อยถนอมเลี้ยงสองตายายพ่อกับแม่ อย่าทิ้งปล่อยลอยแพ้ บ่เป็นไป บ่ได้ ให้คนเลี้ยงผู้เพิ่นแทน สองพ่อแม่ เพิ่นอกหักคักแก่ ขันคุณแม่ผู้แลดูกตัญญูสนองคุณพ่อแม่เฮาผู้หาเลี้ยง อย่ามัวเถียงเทิงสองเท่า บาปสิกินหัวเฮา เอาลบนั้น อาหารส่ง เลี้ยงดูเพิ่นในดำลงส่งชีวิตให้หอดมือ ไปถึงมวยหอดชีวัน เห็นทำบุญอุทิศบ้างสนองตอบได้บุญลาย กลายเป็นคนเจริญศีลทุกละวีเพราะบุญช่วย กตัญญูมารดาด้วย บุญพ่อแม่อาจอำนวย ให้รวยได้กะลายอยู่ สิไปบ้านตีลูกสาว อย่าลืมว่ากตัญญูต่อบุญคุณพ่อแม่นี่ หากดียิ่งกว่าสิ่งใด บ่ดูแลใจบ่ได้ คนฝากไฟ อย่าเมินเฉย
อ่ะเรียนหนังสือได้เป็นครูเป็นนายเด้
ขอบคุณหลายๆเด้อลูกหลาน
อนะครับผมขอบคุณหลายกันแล้วกันครับผม
เผยไปตามของธรรมแห่งกตัญญูนั้น ฉันผู้ลำอยากขอ ลอง ว่าไปตามของธรรมสกิทานเถิงน้องพี่ ด้วยความว่าเจตนาดีตีเตียนใจผู้บ่ฮู้พอได้ให้ดอกตื่นตน สิได้บุญมากล้น กุศลส่งไปทางดี เป็นเศรษฐีเมืองคนบ่ทุกข์จนเมืองใต้ อย่าผิดใจว่าสองสี่ ขอโทษก่อนแต่หัว ที คือก่อนนี้เอามาเล่า เป็นทำนองของเก่า องค์สัมมาสัมพระพุทธเจ้าให้เฮาได้ดอกไตตอง ขอขอบคุณพวกพี่น้อง ที่ฟัง อยู่ บ่ทัน นี้ ขอให้มีแต่ความสุขคงจะเลื่อนเดินก้าว
ผู้ใดจำได้นะคะพี่น้อง
ฟังคำก่อนมาถึงสาว
เม่นเข้ามาให้ นำแหน่เด้อค่ะว่า
ถึงข้าวลงเสียนสั่งหอดก่อนพบจบเอวังค่อยฟังก่อนไม่นาน
เพิ่นชื่อว่าจั่งใดนะคะ มันต้องเป็นหมอลำเก่าแท้ๆล่ะค่ะพี่น้อง
ลาเดอทาน คู่สุคน เดอเมน ต้องขอกราบขอบพระคุณผู้มีรางวัลให้หมอลงหมอลำเด้อถือว่าพระคุณของแม่เฮาพ่อแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าหวังอยากกินเฮียกินแห้งแต่ว่าลูกบ่มีบุญคุณต่อพ่อต่อแม่เพิ่นจังได้เป็นว่าลูกอกตัญญูเนาะค่ะเนาะ เอาอย่าลืมเด้อ
เหลือใจ แขนหาแฟนกะบ่มี มาเสียพร้อมตอนยังหนุ่มสำนีคนฮักอยู่ใส เต็มที่หนาวมาปีนี้อยากจะมีคู่ ใจ คอยเนื้อคู่เจ้าอยู่แห่งหนใด บุญบ่หลายไม่ไหวกับบ่ไหว
ฮะ
จะตายตกเรือรถเรือเรือจางหาแฟนบ่ได้40 ปี
มักก็บ่ได้ว่าเด้อ
อยู่ยง หากได้พบ
ลำได้เบิดสัวอันว่าลำเป็นเรื่อง
เป็นตาเห็นไหม เจ้าคงจะงามโสภากว่าสาวใด
มีพระเอกนางเอก
บุญพลา ถึงใจคักมักสาว
จ้างไปซอยในการในงานบ่ว่าน้อยว่า
เขา ห่างหรือหมาย
ว่าแต่เจ้าภาพมาหอดมา
อ้ายหมายเอา คงสุดแสนย้ายที่เป็น
สิลำยากับลูกไผ่ให้ฟัง เอาไปเรียกวิญญาณก็ได้
ไม่หักสาวเรา บ่ได้เจ้าคง
หรือว่าบุญเขาสากเนาะค่ะเนาะ
แจง ครับขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อค้าขายเจริญรุ่งเรืองครับผม เอาถึงรางวัลที่หนึ่งอย่าลืมเฉลิมชัยเด้อ
สาธุค่ะ <giggles>
เหมือนบุญบันดาลใจพวกพานสาวเอาอาคือเจ้า40ไปฟ้าวขึ้นไหมเจ้าคงจะงามโสภากว่าสาวใด
ให้เจริญเจริญ
บุญพลายถึงใจคักมักสาว เขา หากลืมหมายว่าอายจะมาคงสุดแสนแม่นได้เคียงคู่เจ้า โอวาสนา น้ำพาให้เฮาไว้มักสาวเอาบ่ได้เจ้า คงอกได้ ขอบพระคุณหลายๆเด้อนะครับสำหรับมาลัยน้ำใจคุณพ่อคุณแม่ นะครับพ่อค้าพ่อขายทุกคนทุกคนนะครับที่ให้มาลัยน้ำใจลูกหลานศิลปิน
<chuckles>
ลูกหลานมาในนามศิลปินเปิดหมวกทุกมือได้แม่เด้อนะครับมาเพิ่งใบบุญน้ำมีพ่ออีแม่พ่อค้าพ่อขายบุญจับจ่ายตลาดนะครับถือว่าเป็นลูกในบ้านเป็นหวานในสวนจากมือหนึ่งกันแล้วกันนะแม่เนาะ
เอาเพิ่นมาเต้ยไปนะ <chuckles>
อ่ะวันนี้ลูกหลานมา แต่ทั้งอำเภอหนองเรืออีแม่มายามพอยามแม่จักมือหนึ่งนะครับ มาเพิ่งใบบุญนั้นนะครับขอบคุณขอบคุณนะครับผู้ดูแลตลาดนะครับทั้งเทศบาลนะครับที่ให้ ลูกหลานศิลปินได้เพิ่งใบบุญน้ำจักมือหนึ่งกันแล้วกัน
ค่ะแล้วค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะคะพี่น้องเปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะวันที่21นะคะพี่น้อง บัตร ออนไลน์บัตร 149 บาทนะคะ
อ่ะ ตามหาสาวแหล่กันลอกแล้วแม่
สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้สาวแหล่อยู่ทั้งไหนเนาะขอบคุณขอบคุณอยู่ดีมีแห้งได้พอเด้อ